สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาไกด์กิจกรรมใหม่เลย ประจำ patch 1.1 ฮะเรียกได้ว่าเปิด patch มาก็มีกิจใหญ่ฮะเข้ามาพร้อมกันเลยฮะ กิจนี้ก็จะมีชื่อว่าเกมล่าดวงดาวฮะ กิจนี้ก็ให้ทางด้านของตัวเพชรเนาะ Stellar Jade ฮะเยอะมากๆ แล้วก็มีทางด้านของ Light Cone 4ดาว แจกฟรี และก็ได้ครบฮะขัดเกลาถึง R5 ด้วย ซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดไปฮะสามารถเล่นวันนี้วันเดียวเก็บได้ครบเลยทั้งหมดฮะ เดี๋ยวกิจนี้จะเล่นยังไงจะเป็นยังไงฮะ ผมพาไปดูกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะฮะ และก็สำหรับก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนเพื่อนฮะขอฝากร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card เอาไว้ด้วยนะฮะที่จะเติมเกมฮะ Honkai Star Rail ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ด้วยราคาที่ถูกกว่าเติมเองมากๆเลยฮะเพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลย ราคาแพ็คก็ตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ตรงนี้แล้วฮะ และก็ที่สำคัญเลยฮะทางร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะถูกปลอดภัยไม่มีการ refund อย่างแน่นอนฮะลิงก์ก็อยู่ทางล่าง description ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ และก็สำหรับตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมเกมล่าดวงดาวกันแล้วฮะซึ่งเกมนี้จะมีเวลาให้เล่นอยู่ที่ 12 วันด้วยกันฮะซึ่งทางด้านล่างก็จะเป็น preview รางวัลเนาะซึ่งเพื่อนๆฮะสามารถเล่นจบครบได้ภายใน1วันฮะของรางวัลรับได้ครบเลยแบบแน่นๆฮะสักคำอธิบายฮะมันก็จะมีหลายโหมดเลยฮะมีโหมดเนื้อเรื่องมีโหมดท้าทายตู้เกมมีโหมดทางด้านของกราฟฟิตี้ด้วยฮะซึ่งโหมดตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปเล่นทางด้านของเนื้อเรื่องเปิดให้จบก่อนฮะมันจึงจะเปิดเกมตรงนี้ ซึ่งเนื้อเรื่องนี้กับเพื่อนเล่นจบแล้วฮะเราจะได้รับทางด้านของ Light Cone 4ดาวประจำเกมเลยทันที 1 อันฮะแล้วพอเพื่อนเนี่ยไปเล่นท้าทายตู้เกมไปเล่นอื่นฮะมันจะมีแต้มเอามาแลกขัดเกลาได้ถึงขัด R5 ด้วยฮะเดี๋ยวตรงนี้ฮะผมจะพาไปเล่นทางของเนื้อเรื่องเปิดก่อนแต่ว่าอาจจะไม่ได้ให้ดูเต็มๆฮะอาจจะเป็นตัดบางช่วงเข้ามาแล้วก็ไปดูกันที่หลังที่ผมเล่นจบแล้วกันดีกว่านะฮะในส่วนทางด้านของเนื้อเรื่องนะฮะก็จะให้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งที่สถานีอวกาศนะเราจะมาหาทางด้านของตัวละครอารานฮะเพื่อเริ่มเนื้อเรื่องในส่วนตรงนี้กันฮะเพื่อนๆเนี่ยก็ค่อยๆเล่นฮะไปเรื่อยๆได้เลยในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรยากอยู่แล้วฮะเพื่อนๆก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆได้ฮะเนื้อเรื่องเนี่ยจะแบ่งออกเป็น part ฮะเป็น part 1 part 2แล้วก็ part 3ฮะซึ่งแต่ละ part เนี่ยถ้าเกิดว่าเล่น part แรกจบแล้วฮะมันก็จะค่อยๆฮะเปิดกิจกรรมในช่วงแรกช่วง 2 ช่วง 3ฮะให้เราได้เล่นไปได้เรื่อยฮะซึ่งตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เล่นเนื้อเรื่องฮะทีเดียวเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องกลับมาเล่นเนื้อเรื่องสลับไปสลับมาฮะก็แนะนำว่าเล่นเนื้อเรื่องทีเดียวให้จบไปเลยฮะแล้วค่อยกลับมาเล่นในส่วนของกิจกรรมที่มันเปิดเพิ่มทีหลังเนาะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยเล่นเนื้อเรื่องจนจบหมดแล้วฮะก็จะได้รับทันทีเลย Light Cone 4ดาวจากกิจกรรมอันนี้เนาะซึ่งตรงนี้ฮะผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆเลยนั่นเองนะฮะและก็สำหรับตอนนี้นะฮะผมก็ได้ทำการเล่นเนื้อเรื่องกิจกรรมไปจนครบเรียบร้อยเนาะเมื่อเพื่อนฮะกลับมาที่หน้ากรรมอีกครั้งหนึ่งกิจกรรมมันจะทำการปลดล็อกทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะตรงนี้ก็จะมีทางด้านของร้านค้าขึ้นมาร้านค้าเนี่ยเราฮะเล่นท้าทายกิจกรรมไปแล้วเราสามารถเอาแต้มเนี่ยมาแลกของรางวัลตรงนี้ได้นั่นเองเนาะและก็ตรงนี้ฮะผมให้เข้ามาที่โหมดเนื้อเรื่องก่อนเลยโหมดเนื้อเรื่องฮะเมื่อเพื่อนเนี่ยเล่นจบครบเรียบร้อยแล้วฮะเราจะได้รับทางด้านของ Light Cone ตรงนี้ทันทีเลยฮะผมก็กดรับเลยฮะอ่ะกดติ๊กเกอร์ให้ครบทุกอันฮะมันจะต่อกันเป็นภาพของ Light Cone เนาะเมื่อเพื่อนเนี่ยกดจนครบทุกอันแล้วฮะมันก็จะรับทันทีเลยนี่ฮะ Light Cone แจกฟรีฮะเพื่อนๆก็สามารถเอาไปอัพแล้วก็ใช้งานกับตัวละคร Silver Wolf ได้เลยฮะตรงนี้ก็คือจบแล้วทางด้านของเนื้อเรื่องนะมันจะมีลูกเล่นตรงนี้นิดนึงเนาะเพื่อนๆฮะมากดกันที่เริ่มพ่นกราฟฟิตี้ได้เลยฮะซึ่งตรงนี้ฮะมันเหมือนกับการพ่นสเปรย์ฮะเพื่อนๆสามารถพ่นสเปรย์ฮะใส่พื้นใส่กำแพงใส่ผนังได้หมดเลยฮะและก็สามารถเลือกทางด้านของสติกเกอร์ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมลองพ่นไปแล้ว2อันฮะเราเลือกได้หมดเลยฮะจะเป็นทางด้านของหยดน้ำเป็น 999 เป็นตัวละครคือได้หมดเลยตามที่เราได้มาฮะเมื่อเราเนี่ยเลือกเสร็จแล้วฮะเล็งเสร็จแล้วก็สามารถกดตรงนี้เนาะในการพ่นได้ฮะซึ่งเราเนี่ยสามารถพ่นได้ทั้งหมดอยู่ที่8ภาพฮะถ้าเกิดว่าเราพ่นภาพที่9เนี่ยภาพแรกจะหายไปเองเนาะก็พ่นอยู่ที่8ภาพเองฮะแล้วแต่เลยจะพ่นใส่อะไรก็ได้ฮะตรงนี้เป็นเหมือนกับว่ามินิเกมเป็นการพ่นเล่นๆเฉยฮะพ่นไปก็ไม่ได้รางวัลอะไรนะจะพ่นหรือจะไม่พ่นก็ได้อันนี้คือแล้วแต่เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็สำหรับต่อมานะฮะผมจะพาไปดูกันที่การท้าทายตู้เกมกันบ้างฮะอันนี้จะเป็นเหมือนกับว่ามีมินิเกมหลายๆอันฮะมาให้เราได้ฮะได้เป็นทางด้านของ Stellar Jade ฮะหรือก็คือเพชรด้วยแล้วก็ได้เป็นแต้มฮะเอาไปแลกของรางวัลด้วยฮะซึ่งตรงนี้จะมีให้เล่นอยู่ที่3ชุด3แบบด้วยกันฮะซึ่งแต่ละแบบเนี่ย gameplay มันจะเหมือนกันหมดเลยก็คือมันมีอยู่3 gameplay ฮะ gameplay ที่1ฮะก็คือรหัสที่ซ่อนอยู่ฮะให้เราเนี่ยไปยังโซนที่เขากำหนดฮะแล้วก็ไปยังจุด mark เนาะเพื่อหารหัสกราวิตี้ที่มันแปะอยู่นั่นเองฮะตรงนี้ถือว่าง่ายอยู่แล้วฮะเพราะว่ามันบอกโซนบอกจุดที่แปะด้วยตามภาพเลยฮะแล้วก็ต่อไปเป็นโซนการเข้าถึงฮะตรงนี้ก็ง่ายเหมือนกันเขาจะให้เราฮะถ่ายภาพที่เขากำหนดให้ฮะเพื่อผ่าน quest ซึ่งตรงนี้ฮะภาพก็ตามรูปเลยฮะให้ถ่ายรูปถังขยะให้ถ่ายรูปเสาวะให้ถ่ายรูปน้องหุ่นยนต์ฮะจากจุดใดก็ได้ฮะไปถ่ายมาเท่านี้ฮะ quest ก็คือจบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ต่อไปฮะเป็นการกวาดล้างโซนปิดผนึกฮะเป็นมินิเกมอันสุดท้ายแล้วฮะอันนี้ก็เล่นง่ายมากเลย มันจะเป็น dungeon ฮะให้เราเข้าไปแล้วก็ทำการกำจัด monster ท้าทาย monster ฮะเมื่อจบครบแล้วก็จะรับของรางวัลเนาะซึ่งของรางวัลในการท้าทายตรงนั้นน่ะมันจะได้2อันเลยฮะได้จากตรงนี้ด้วยแล้วก็ได้จากตอนท้าทายด้วยมีเป็น relic มีเป็นของอัพแล้วก็มีเป็นเพชรด้วยฮะเพชรก็จะแจกค่อนข้างเยอะมากๆเลยฮะซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าแต่ละอันเนี่ยเล่นเหมือนกันหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นชุด1ชุด2แล้วก็ชุด3ฮะจะมี gameplay แบบเดียวกันเลยฮะผมก็จะไกด์แค่ชุดเดียวละกันจะได้ไม่เสียเวลาคลิปจะได้ไม่ยาวมากเนาะก็เริ่มที่โซนแรกนะครับเพื่อนก็กดไปที่เข้าร่วมฮะแล้วก็ทำการ warp teleport ไปได้เลยนะฮะเมื่อ warp มาถึงจุดแล้วฮะก็จะมีการแนะนำ gameplay ขึ้นมาตรงนี้ฮะซึ่ง gameplay ก็ง่ายมากเลยให้เราตามหาสัญลักษณ์ฮะตามจุดเพื่อตอบโต้และเราจะได้รับของรางวัลที่เกี่ยวข้องฮะแล้วก็ตามหาเลยฮะตรงนี้มันจะมีการ mark ให้เราอยู่แล้วนะฮะในส่วนตรงนี้เนาะแล้วก็เริ่มหาได้เลยฮะสำหรับใครที่หาไม่เจอเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดทางด้านของกิจกรรมขึ้นมาฮะแล้วก็เข้าไปดูได้ว่าแต่ละจุดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างฮะอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านข้างอยู่ด้านหลังนะฮะแล้วก็สามารถเริ่มหาในจุดนี้ได้เลยนะฮะสำหรับจุดแรกฮะก็อยู่ที่กลางห้องเลยฮะอยู่หลังเคาน์เตอร์ตรงนี้ฮะเมื่อมาถึงก็กดสแกนแล้วก็กดถ่ายภาพไปได้เลยฮะตรงนี้ก็คือจบเรียบร้อยแล้วฮะได้มาแล้ว1จุดฮะพยายามมองทางด้านของซ้ายขวาให้ครบฮะข้างบนข้างล่างที่พื้นฮะก็จะเจอเนาะนี่ฮะเจอแล้วฮะกดสแกนเลยแล้วก็ถ่ายภาพเลยฮะอีกจุดหนึ่งจะอยู่ทางด้านฝั่งตรงข้ามเนาะมันก็จะอยู่ที่ด้านหน้าตรงนี้เลยมันจะมาจุดให้เราไว้แล้วฮะเราก็แค่หาว่าอยู่ล่างหรืออยู่บนฮะก็กดถ่ายเลยฮะจบแล้วฮะในโซนตรงนี้ในชุดที่2ชุดที่3เนี่ยที่เป็นกิจกรรมถ่ายภาพเหมือนกันเนี่ยก็เล่นแบบเดียวกันเลยฮะมันก็จะมาจุดให้เราแล้วก็พยายามมองฮะบนล่างซ้ายขวาเนี่ยมันจะบางทีเนี่ยมันอาจจะซ่อนลับตานิดนึงฮะเราก็ต้องมองอีกเนาะจบไปแล้วฮะในส่วนของมินิเกมอันแรกนั่นเองนะฮะและก็สำหรับมินิเกมอันต่อไปฮะเราก็จะไปเล่นด้านของการถ่ายภาพบ้างฮะเหมือนเดิมเลยกดเข้าร่วมกิจกรรมฮะแล้วกด teleport ไปยังพื้นที่ได้เลยนะฮะเมื่อมาถึงแล้วก็จะมีการแนะนำ gameplay ขึ้นมาให้อีกแล้วฮะอันนี้คือง่ายมากเลยเราต้องค้นหาเป้าหมายในภาพฮะแล้วกดถ่ายภาพจะได้รับของรางวัลเรียบร้อยแล้วฮะอันนี้ถือว่าค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะฮะอ่ะตรงนี้ฮะตรงนี้นะเขาบอกว่าจะเป็นอะไรก็ได้ที่ไหนก็ได้ฮะขอแค่เป็นตามภาพเนาะนี่ฮะผมเจอหุ่นแล้วอันนึงเมื่อเราเข้าไปใกล้เนี่ยเรากดถ่ายภาพเป้าหมายฮะแล้วก็กดถ่ายไปเลยนะฮะผมเจอแล้วฮะหุ่นยนต์อันที่1ฮะเราก็หาฮะภาพต่อไปฮะเป็นทางด้านของถังขยะเนาะและก็สำหรับใครที่จำไม่ได้นะฮะว่าต้องถ่ายอะไรบ้างเนี่ยเพื่อนก็สามารถกลับเข้ามาฮะที่กิจกรรมแล้วก็ไปดูได้ฮะว่าถ่ายอะไรบ้างเนาะก็เหลือเป็นเสาวาร์ปฮะแล้วก็เป็นทางด้านของถังขยะนั่นเองฮะไปใกล้ๆก่อนนะฮะกดคลิกฮะถ่ายรูปเป้าหมายแล้วก็กดถ่ายเลยฮะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะต่อไปก็เป็นทางด้านของถังขยะอันหนึ่งเนาะเราก็เข้าไปใกล้ๆฮะกดถ่ายรูปเป้าหมายฮะแล้วก็กดถ่ายเลยฮะเรียบร้อยฮะเท่านี้เองจบแล้วฮะง่ายดายมากๆฮะแล้วก็ในฉากที่เป็นชุดที่2ชุดที่3ฮะเหมือนกันเลยไปหาสิ่งของฮะที่เขาให้เราถ่ายภาพฮะแล้วก็ไปใกล้ๆกดถ่ายภาพเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ และก็ต่อไปฮะเป็นอันสุดท้ายแล้วก็คือการกวาดล้างโซนปิดผนึกฮะเพื่อนๆก็กดเข้าร่วมได้เลย แล้วก็ warp ไปที่ teleport เป้าหมายได้เลยนะฮะ เมื่อ warp มาถึงเลยฮะก็ให้ทำการคุยกับ NPC ที่ชื่อว่าเลโอนาร์ดไปได้เลยฮะซึ่งตรงนี้มันจะมีฉากท้าทายฮะให้เราเล่นอยู่ที่ 4 ฉากการท้าทายด้วยกันฮะซึ่งตรงนี้ฮะมันจะได้เพชรที่เยอะมากฮะจะได้เพชรจากทางด้านของกิจกรรมอยู่แล้ว และก็จะรับเพชรฮะจากทางด้านของ dungeon ตรงนี้ฮะผ่านครั้งแรกฮะได้ 30 ได้ของอัพนุยนั่นได้ relic ด้วยฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะถ้าเกิดว่าเราทำภารกิจตรงนี้ผ่านเนี่ยเราจะรับบวกเพิ่มอีกฮะอีก 30ฮะถ้าได้ครบก็ฉากละ 60 เลย ถือว่าได้เยอะมากฮะเดี๋ยวผมนะฮะจะลองเล่นให้ดู 1 การท้าทายแล้วกันเนาะเพราะว่าแต่ dungeon เนี่ยเงื่อนไขการเล่นฮะมันเหมือนกันหมดเลย สังเกตว่าเงื่อนไขการผ่านเนี่ยที่ได้เพชรมันจะเหมือนกันเป๊ะเลยฮะมันจะต่างแค่ทางด้านของ monster เฉยๆฮะ monster จะเปลี่ยนไปเฉยๆผมจะลองเล่นแค่อันแรกให้ดูแล้วกันเนาะกดเข้าท้าทายเลยฮะเหมือนเดิมฮะเพื่อนๆพยายามเลือกตัวละครที่ชนะทางธาตุไปจะค่อนข้างจบได้ไวจบได้ง่ายที่สุดฮะตรงนี้ผมจะใช้ธาตุกายภาพอีกหนึ่งตัวละครแล้วกันเนาะแล้วก็กดเข้าเริ่มการท้าทายได้เลยนะฮะ เมื่อเราเข้ามาถึงแล้วนะฮะมันก็มีทางด้านของกลไกพิเศษขึ้นมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ฮะกลไก Gravity ในฉากฮะเพื่อเปิดพื้นที่ที่ถูกปิดเอาไว้นั่นเองเนาะซึ่งตรงนี้ก็เข้าใจไม่ยากฮะมันเล่นง่ายมากๆเลย ตรงนี้ก็ skip ข้ามทางด้านของบทพูดไปก่อนฮะไม่ต้องอ่านเลยฮะยังไงเราเล่นได้อยู่แล้วฮะอ่ะเมื่อเข้ามาถึงฮะมันจะบอกว่าประตูเนี่ยถูกล็อกอยู่ฮะเราต้องทำการสแกนบาร์โค้ดฮะหรือว่าสแกนเนี่ยภาพ Gravity ฮะที่เหมือนกับรูปนี้ ประตูจะทำการเปิดเนาะอันนี้คือเข้าใจง่ายมากฮะเราก็หาเลยฮะว่าสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยที่เหมือนกันฮะกับตรงประตูเนี่ยมันอยู่ตรงไหนใน map ของเราฮะเราก็เดินหาเลยเมื่อเราเจอแล้วฮะเราก็วิ่งเข้าไปฮะกดทางด้านของปุ่มสแกน เมื่อเราสแกนเสร็จฮะประตูก็จะเปิดฮะเรียกได้ว่าอันนี้คือง่ายดายมากๆเลยเนาะแล้วก็ตรงนี้ฮะยังไม่พอมันยังมีทางด้านของ Gravity พิเศษฮะที่เราจะได้ buff ด้วยก็คืออันนี้เลยฮะกลับละคันมาเราเจออันนี้ฮะ กดสแกนเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเราได้ buff เนาะมันจะช่วยให้เราฮะสู้ monster ในด่านได้ง่ายยิ่งขึ้นฮะเขาก็จะมีการ guide gameplay ขึ้นมาให้ตรงนี้เหมือนกันฮะก็คือเมื่อเราเนี่ยสแกนอันนี้เจอ เราจะสามารถทำ damage กับ monster ได้ฮะมันเหมือนจะเป็น damage เสริมช่วยเราฮะเราก็จะจบ monster ได้ง่าย จบ monster ได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแนะนำว่าให้สแกนด้วยฮะมันมีทางด้านของความสำเร็จเนาะที่ต้องทำฮะเราจะได้ความสำเร็จครบเลยในรอบเดียวไม่ต้องมาเล่นใหม่เนาะเราก็ทำการกดปิดไปฮะแล้วก็ไปตามทางต่อได้เลยนะฮะเมื่อเราฮะเดินมาเจอกับ monster ก็ให้ทำการกำจัด monster ได้เลยฮะตรงนี้ก็สามารถกด auto ได้ฮะอันนี้คือตามใจชอบเลยแล้วกด auto ไปเลยฮะแล้วก็เมื่อเราฮะเจอทางด้านของ Gravity แบบนี้ฮะแนะนำว่าให้สแกนให้ครบเลยฮะอ่ะสแกนไปเลยฮะเมื่อกี้ผมบังเอิญเจอพอดีครบแล้วฮะเราก็ไปตี
自分の意志、結末にたどり着いてみせる。
monster อีกฝั่งหนึ่งฮะสังเกตว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งอันเนาะเราก็ทำ puzzle ฮะตรงนี้คือไม่ยากอยู่แล้วฮะเป็น puzzle เดินพื้นเราต้องเดินพื้นตรงนี้ให้ครบฮะเดินให้ครบเลยฮะ ปึ๊บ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 ครบเรียบร้อยฮะเราก็ทำการสแกนฮะตรงนี้จะเพิ่ม damage ไอ้ damage แถมเมื่อกี้เนี่ยมันจะแรงขึ้นอีกฮะ เรียบร้อยเราก็เจอ monster แล้วฮะที่เฝ้าอยู่ทำการกำจัด monster ได้เลยนะฮะ เรียบร้อยฮะหลังนั้นก็ทำการสแกน Gravity อีกอันหนึ่งฮะปุ๊บสแกนไปเลย อ่ะประตูก็จะเปิดแล้วฮะแล้วก็ไปทางประตูต่อไปได้เลยฮะตรงนี้คือเข้าใจไม่ยากฮะแล้วก็ในด่านอื่นๆเนี่ยเล่นเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่ารูปแบบด่านเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแล้วก็ monster เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันฮะแต่ว่ารูปแบบ gameplay ในการเล่นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยฮะในฉาก1ฉาก2แล้วก็ฉาก3เนาะมีทั้งหมดอยู่ที่4ฉากด้วยกันฮะเพชรให้เยอะมากๆเลย ในส่วนตรงนี้นะฮะก็จบบอสไปเป็นที่เรียบร้อยเลยฮะเท่านี้เองฮะ dungeon ในส่วนแรกก็คือจบแล้วฮะเรียกได้ว่าง่ายดายมากๆฮะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเราไปดูกันที่ของรางวัลกันดีกว่าฮะผมเก็บของรางวัลได้ครบหรือเปล่าฮะนี่เลยฮะครบเลยของรางวัลนี้คือง่ายมากฮะก็คือผ่านการท้าทายตัวละครของเราเนี่ยไม่ตายแล้วก็เก็บทางด้านของ Gravity ให้ครบทั้งหมดฮะก็คือทางด้านของตัว buff เนาะเก็บ buff ให้ครบฮะเราจะสู้ง่ายด้วยแล้วก็ได้ความสำเร็จตรงนี้ด้วยฮะเพชรทั้งหมดเนี่ยเราจะได้60เพชรเลยเดียวฮะได้เยอะมากๆเลยแล้วก็เมื่อเพื่อนฮะเล่นจบในฉากความยากที่1ไปแล้วฮะมันก็จะเปิดฮะความยากที่2ที่3ที่4ฮะค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆยันครบเลยซึ่งตรงนี้ฮะ gameplay ก็อย่างที่บอกเนาะเล่นเหมือนกันหมดเลยนั่นเองนะฮะ และก็สำหรับต่อไปฮะเรากลับเข้ามาที่กิจกรรมอีกครั้งหนึ่งเพื่อรับของรางวัลกันบ้างดีกว่าฮะเราก็จะของรางวัลทั้งหมดเลยฮะตรงนี้ฮะได้เป็นเพชรด้วยได้เป็นแต้มฮะเอาไว้แลกร้านค้าด้วยฮะรับไปเลยฮะตรงนี้ให้หมดละทีละ20 20ฮะแต่ว่ามันแจกเพชรหลักจากหลากหลายแหล่งนะจะค่อนข้างเยอะมากๆฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยได้อีก30ฮะตรงนี้คือคุ้มมากเลยเราได้60ฮะจากการลง dungeon ด้วยได้ของด้วยฮะแล้วก็ได้อีก30ตรงนี้ด้วยฮะถือว่าคุ้มมากๆนะฮะตรงนี้ก็คือครบหมดแล้วแล้วก็สำหรับต่อมานะฮะเรามาดูกันที่ร้านค้าในการแลกแต้มกันบ้างดีกว่าฮะสำหรับแต้มตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆฮะไม่ต้องกังวลเลยเพื่อนๆสามารถแลกของได้ครบอย่างแน่นอนฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นจำทั้งหมดจนครบแล้วเนี่ยแต้มให้แลกเนี่ยมันจะแลกพอดีเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นฮะจะแลกอันไหนก่อนไม่สำคัญฮะแล้วแต่ฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะของรางวัลทั้งหมดเลยจากอย่างนี้เนี่ยแจกเยอะมากฮะน่าจะได้เกือบ 1,000 เพชรเลยฮะเรียกได้ว่าอาจจะถึง 1,000 เพชรเลยเป็นกิจที่แจกเยอะมากฮะแล้วก็ยังแจกไปด้านของของอัพตัวละคร ESP ของอัพ light cone อีกฮะของอัพพรสวรรค์อีกฮะแล้วก็แจกไปด้านของ light cone 4 ดาวสามารถขัด R5 ได้ครบเลยฮะแล้วก็ light cone อันนี้เนี่ยสามารถใช้ดีมากกับตัวละคร Silver Wolf ฮะเรียกว่ากิจนี้เป็นกิจที่คุ้มมากแล้วก็ที่สำคัญเลยฮะสามารถเล่นได้แค่1วันแค่ไม่กี่ชั่วโมงฮะสามารถเล่นจบได้สบายๆฮะไม่ต้องไปรอวันอื่นเลยใครที่จะดองไว้ฮะเล่นวันท้ายๆก็ได้ใครที่รีบก็เล่นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ โอเควันนี้ก็จบฮะสำหรับการไกด์กิจกรรมทั้งหมดเลยในคลิปนี้นั่นเองเนาะใครฮะที่เล่นกิจกรรมทั้งหมดจบไปแล้วฮะให้กลับเข้ามาที่รถไฟของเราอีกครั้งหนึ่งฮะตัวละคร Silver Wolf เนี่ยจะมาอยู่ที่บนรถไฟฮะให้เราฮะทำการคุยกับน้องให้จบเรียบร้อยฮะเราจะได้รับฮะทางของ Stellar Jade หรือว่าเพชรเนี่ยอีก10เพชรด้วยกันเนาะก็อย่าลืมฮะกลับมาคุยกับ Silver Wolf ด้วยนั่นเองฮะและก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมในคลิปนี้ฮะเราจะมาสรุปช่วงท้ายกันสักนิดหนึ่งดีกว่าฮะสรุปเลยกิจฮะมีชื่อว่ากิจล่าดวงดาวมีเวลาให้เลยนะฮะอยู่ที่12วันด้วยกันกิจนี้ฮะมีทางด้านของโหมดเนื้อเรื่องแล้วก็โหมดท้าทายตู้เกมฮะโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยเมื่อเล่นจบครบแล้วฮะเราจะรับเพชรค่อนข้างเยอะเหมือนกันและก็จะรับฮะ Light Cone 4ดาวประจำกิจกรรมอันนี้ด้วยฮะเมื่อเล่นทางด้านของเนื้อเรื่องจบแล้วฮะมันจะเปิดด้านของท้าทายตู้เกมทั้งหมดเลยฮะซึ่ง gameplay มีอยู่ที่3 gameplay ด้วยกันฮะมีหาทางด้านของ Gravity Sticker ที่ซ่อนอยู่ให้ครบฮะแล้วก็มีถ่ายภาพที่เขากำหนดมาให้ครบฮะแล้วก็มีการลงกวาดล้างหรือว่าลง dungeon ให้ครบเช่นเดียวกันซึ่ง dungeon เนี่ยดีมากเลยฮะของรางวัลฮะได้จาก dungeon ด้วยแล้วก็ได้จากตรงนี้ด้วยฮะของรางวัลจะเยอะมากๆเลยและกิจเนี่ยแบ่งอยู่ที่3ชุดฮะชุด1ชุด2ชุด3เนี่ยคือเล่นเหมือนกันหมดเลยนะตามที่ผมได้ไกด์ไปเองเนาะแล้วก็เพชรรวมเนี่ยได้เพชรค่อนข้างเยอะมากฮะแล้วก็ได้แต้มด้วยแต้มเนี่ยเอามาแลกฮะทางด้านของร้านค้าและก็สามารถแลกอันนี้ฮะเป็นของขัดเกลาอาวุธที่แจกฟรีให้เราฮะขัดเกลาหรือว่าวางซ้อนเนี่ยได้ถึง R5 แปะฟรีๆเลยตรงนี้ถือว่าคุ้มมากฮะแล้วก็แต้มตรงนี้เนี่ยถ้าใครเล่นครบฮะสามารถแลกของได้ทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นฮะอยากได้อะไรแลกอันนั้นก่อนได้เลยฮะยังไงเนี่ยเราแลกได้ครบอยู่แล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ฮะสำหรับกิจนี้ก็คร่าวๆฮะผมคิดว่าน่าแจกเนี่ยประมาณ 1,000 Stellar Jade ฮะแล้วก็แจกไปร่างของ Light Cone 4ดาวขัด R5 ด้วย ESP Light Cone อื่นๆเนี่ยคือมีหมดเลยฮะแล้วก็ของอัพตัวละครก็มีให้เราด้วยฮะกิจนี้เป็นกิจที่คุ้มค่ามากฮะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะเหมือนเดิมเลยใครที่มีคำถามฮะอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลยฮะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็ลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย